ต้นกระถินอ่อน ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูสวัสดีจ้า
เมื่อนี้ได้ตำซั่วพี่น้องตำซั่วแล้วก็ผักเครื่องเคียงหลายหลายพี่น้องมีไก่ต้มน้ำปลามีแคบหมู มีดอก ดอกคาพี่น้องยอดกระถินขอบคุณกับน้ำมาพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกัน กินเลย
จ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า
เนี่ยมาขอบคุณใส่ทั้งพริกแห้งทั้งพริกสดด้วยพี่น้องเด้อ อืม แซ่บ ต้นกระถินอ่อน ดอกขาเป็นสมุนไพรอย่างดี หอมเนี่ยมันจะ ใช่ปะ ทางจันทบุรีกับระยองฝนตกทุกวัน มันนี่ตกทั้งวัน ทางบ้านมูเจ้าตกบ่ <coughs> ตกเบิ้ลมือ ตัดยางครับไปแล้ว ไก่ต้มน้ำปลา แซ่บ ใส่บักเขืออยู่ เลยบ้านห้อง พริกไหม มาเหยาะเย้ยค่ะ ยังเผ็ดอยู่ ให้พวกกินผักว่ะ ผักสวยๆ เขือเลนบ้านเฮาเปรี้ยว ไปละ หนังต้ม <coughs> ไก่ต้มน้ำปลา หมดแล้วว่าเธอ นึกว่าใส่ข้าวปุ้นเมื่อไหร่ก็ได้ข้าวปุ้นมาแกมน้ำเดี๋ยวเสียคุกอีกรอบนึงเดี๋ยวสิกินล้างไหมพี่น้อง คลิปนี้กา แซ่บผักแซ่บในพี่น้องตำซั่ว ทั้งพริกสดพริกแห้งละเผ็ดพี่น้องเอ้าคลิปนี้กราบขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้อง ที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกับน้องหมูอ้วนก็สิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองสลาหลายครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องมื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
ดีจ้า
ไส้กรอกสั่งได้เหมือนเดิมนะครับ มาเนื้อ แหนมหมูแหนมเนื้อสั่งได้พี่น้อง
เผ็ด